สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ จ้าวันนี้กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะ วันนี้นะคะ เราจะมาสอนทำ ซอสราดสกุชี่นะคะ อ่ะ มันเป็นซอสราดแบบเหมือนใช้สารพลาสติกนะก็คือมันจะเหมือนของจริงมากเลยนะคะ ซอสราดที่เราจะทำ นะเราเอาสูตรนี้มาจากพี่เอริกะนะคะ พี่เอริกะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันเลยนะคะ อันนี้นะคะที่นั่ง เซอร์อยู่ข้างหลังนะคะพี่ชายเองค่ะ หาสาวนะคะ อ่ะอุ้ย นะคะ อ่ะอันแรกนะคะมันก็จะมี ค่ะอย่างแรกนะคะก็จะมี กาวลาเทคนะคะอันนี้เป็นของ TOM นะคะที่เราใช้นะมันถูกมากเลยนะ ต่อไปก็จะเป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะแต่เรามาใช้เอามาใส่ในขวดแชมพูนะ
ทำให้พี่ได้เอาไปเล่นในห้องเอาไปเล่นที่ในอู่
แล้วก็
ทำนะทำมาดิ
จานสีนะคะต้องล้างให้สะอาดนะคะแต่เราล้างไม่สะอาดขี้เกียจแล้วก็
ใช่ ทำมาดิ เอาสีแดงเร็ว
ค่ะต่อไปนะคะเป็นพู่กันนะคะเอาเป็นเบอร์ใหญ่หน่อยแล้วก็เบอร์เล็กหน่อยนะคะ แล้วก็ ช้อนตวงค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้วยผสม นะคะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะใครจะใช้เป็นสีอื่นก็ได้สีโปสเตอร์สีลาเทคอะไรก็ได้แต่เรามีสีผสมอาหารเราก็จะใช้สีผสมอาหารนะคะ ต่อไปค่ะแป้งเย็นเภสัชนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไม่แน่ใจนะว่าจะมีอุปกรณ์เสริมหรือเปล่าแต่คงต้องมีนะคะแต่เรายังไม่บอกนะว่าอุปกรณ์เสริมคืออะไรเราไปดูวิธีทำกันเลย ค่ะ เราจะมาทำสีแรกกันนะคะเราจะทำสี สีส้มเนาะ ก่อนแรกนะคะเอากาวลาเท็กซ์มาค่ะ เปิดนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาใส่แป้งเย็นเภสัชก่อนเนาะถ้าเกิดใส่กาวเดี๋ยวมันจะติดนะถ้าเรามาใส่แป้งเย็นเพราะฉะนั้นเราต้องใส่แป้งเย็นเภสัชก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะเราจะใช้ มันจะมีประมาณ4ช้อนใช่ไหมคะเป็นช้อนขนาดใหญ่ ขนาด เล็กนะคะขนาดกลาง แล้วก็เล็กแล้วก็เล็กมากนะคะ เราจะใช้ช้อนขนาดกลางนะคะ ช้อนอันนี้นะ ก็ เทแป้งเย็นเภสัชลงไปนะคะ เทไปประมาณ2ช้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเทมาก่อนนะ
มันใช้ได้
1
มันใช้ได้จริงเหรอน้องนนท์
2นี่2อันนะคะ แป้งเหลืออยู่นะคะก็เก็บไว้ใช้ครั้งหน้านะ ก็ยังจะเป็นแบบนี้นะต่อไปใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มลงไปนะคะเราจะใช้เป็นของอะไรก็ได้นะ ไปประมาณ1ช้อนพอนะคะเดี๋ยวมันจะเหลวไป1ช้อนนะคะ สวบลงไปเลย เอ๊ะพี่ต้อมนี่ ต่อไปนะคะ เราจะมาลุ้นวินาทีนะคะ เราจะใส่กาวลงไปนะคะ ตักมาเลย ประมาณ2ช้อนนะคะให้เท่ากับแป้งเย็นเลยนะ แล้วก็เทลงไป1ค่ะเราใส่กาวครบ2ช้อนแล้วนะ คนเลยค่ะ เราใช้ตะเกียบคนนะ คนเลยให้เข้ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่มันเข้ากันเนาะ ค่ะเราผสมกันเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาผสมสีส้มกันนะ โดยการ เราจะใช้เป็นสีเหลืองไข่นะคะวันนี้นะคะเป็นสีผสมอาหารนะ สีเหลืองไข่ ก็ มาเดี๋ยวเราจะมาใส่สีเหลืองไข่กันใส่นิดเดียวพอนะคะสีมันจะออกเยอะ ค่ะเราใส่ไปประมาณนี้นะ นิดเดียวอะ่ะ แล้วก็คนเลย
เออทำที่ไอ้นั่นทำยังไง
ฮะ
ทำที่ทำยังไงที่พี่มดทำตอนนั้นอะ
อ๋อนั่นมันเรียกว่าสลาม
ทำดิทำให้ก้อนนี้ดิ
ทำไมอ่ะ
อยากได้
<laughs> เห็นไหมคะพี่เรายังอยากได้สลามเลยนะ มันก็ยังเหลืองไม่พอนะว้าย พี่ต้อมค่ะรบกวนช่วยเป็นตากล้องถือกล้องให้หน่อย
ไม่ต้องถือ
ชิ ไม่เป็นไรค่ะพี่ไม่ถือให้ก็ไม่เป็นไร โอเคมาคนต่อ มันยังไม่สียังไม่ถูกใจนะคะให้เราเพิ่มไปเลยนะคะเดี๋ยวเราไปเพิ่มสีแป๊บ ค่ะ อุ้ย แล้วก็คนเข้ากันแล้วนะคะเติมสีอะไรเรียบร้อยแล้วนะอ่ะ มันก็จะเป็นสีเข้มอย่างนี้นะสีที่เราต้องการนะคะอ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะ เห็นไหม
อะไรดูงาน
แป๊บหนึ่ง นี่นะคะ ประมาณนี้นะ โอเคต่อไปนะคะเราจะเตรียมถุงพลาสติกมา1ถุงนะคะเราใช้เป็นถุงเล็กนะเพราะเราคิดว่าทำไม่เยอะนะ อ่ะกางถุงออกมานะคะ แล้วก็ใช้ช้อนตักขึ้นมาเลยนะคะ อ๋อลืมบอกนะคะ ให้พับถุงด้วยถุงจะได้ไม่เปื้อนนะ พับถุงด้วยนะ โอเค แล้วก็กางออกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เราใส่เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้พลิกถุงขึ้นข้างบนเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ลูดอัน ตัว ซอสราดของเราลงไปนะคะ เสร็จแล้วก็ หายางมาหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เอามา มัดนะคะ ให้เรามัดเลยนะ มัดข้างบน มัดไปเลย มัดตามสบายเลย ค่ะแล้วก็มัดถุงมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะเป็น มันก็จะอยู่ในถุงแบบนี้นะ โอเค ต่อไปนะคะเราจะเอา ในเมื่อเราทำซอสราดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังไม่ใช้เตื้อนะ ยังไม่ใช้นะคะ เก็บไว้ก่อน แล้วคือวันนี้เราคิดไปคิดมา ไหนๆก็ทำละ
เจ้าฟ้าหญิงสุริน
ทำคลิปสอนทำท็อปปิ้งดีกว่านะ แต่มันจะเป็นท็อปปิ้งอีกแบบนึงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำท็อปปิ้งกันเลยนะคะ ท็อปปิ้งของเราวันนี้นะคะทำจาก คือหนังยางญี่ปุ่นนะ ก็ เป็น อะไรที่เพื่อนๆต้องหาได้ ง่ายๆนะคะ มันมีขายนะ ก็วิธีทำคือ ตัดหนังยางญี่ปุ่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเหมือนท็อปปิ้งเลยนะคะ เราก็จะ แกะถุงแรปไว้นะ
เกมไทยระบบเชยหมด
และจะใส่ถุงแรปไว้ค่ะ นี่นะ เรามีถุงแรปหนึ่งถุง เอาไว้ใส่ท็อปปิ้งโดยเฉพาะนะคะ อ่ะ ก็มาเริ่มสีแรกกันเลย เราขอเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ดูนะ เอากล้องนี้ออกไปก่อนนะคะ มา ตัดให้ดู จะใช้เป็นกรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะคะ แต่เรามีคัตเตอร์เราก็ใช้คัตเตอร์ไปนะคะ แต่คัตเตอร์เราไม่แนะนำนะ มันจะตัดยากกว่ากรรไกร
เออ
แต่ว่ามันก็จะตัดตรงกว่าอะไรเป๊ะกว่าประมาณนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ตัดเป็นแบบเล็กๆอย่างเงี้ย เยอะๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาให้ดู และลืมบอกไปนะคะ ใครที่จะแบบ เอาท็อปปิ้งแยกกันเป็นสีเป็นสีก็
ทอง
หาถุงมาเยอะๆนะคะ เราจะได้แยกกันเป็นสีเป็นสีนะ แต่ถ้าใครอยากเอาท็อปปิ้งสีปนกันก็หาถุงเดียวนะคะ
ทอง
เย้เราทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมีสีกองด้วยกัน นี่จะเป็นกองสีส้ม นี่สีเขียว นี่สีดำ สีแดงนะคะ ก็นะลองไปทำกันดูนะทำจากหนังยาง ง่ายๆเลยนะ อยากได้สีอะไรก็ตัดสีนั้นนะคะ ตัดเป็นแบบอันเล็กๆๆๆๆมันก็จะได้ท็อปปิ้งที่น่ารักแบบนี้นะ สำหรับวันนี้เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวไปทำสลามให้ดูคลิปหน้า